สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับพวกเราทุกคนนะครับ สาเหตุที่ผมเชิญพวกเรามาวันนี้นะครับ ก็เพื่อจะให้ได้มีโอกาสได้สังสรรค์กัน เพราะว่าแต่ละคนขณะนี้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีเพื่อจะได้มีความสุขแล้วก็พิชิตโรคร้ายที่เป็นอยู่ของเรานะครับ ที่ เราเชิญมาหลายคนก็เพราะหลายคนนี่ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็ดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตานะครับเพื่อจะมาให้กำลังใจกับคนที่กำลังใช้อยู่นะครับเป็นการทำบุญ ด้วยกันนะฮะแล้วก็จะได้มี อยู่ร่วมโลกต่อไปสัก 30-40 ปีดีไม่ดี นะครับจากไหน
ยูนค่ะประยูนรักบุญค่ะ
ครับ มาจาก
มาจากนครสวรรค์ค่ะ
ครับ
ได้เป็นมะเร็งมดลูกพอเป็นได้2 เดือนก็ไปตรวจหมอก็เจอเลยอ่ะ
อืม
เจอเลยก็ไปผ่าตัดเลยอ่ะ
อืมครับ
ผ่าตัดออกได้3 เดือนกว่า จะตัดอะไร3 เดือนไปตัดออกเลย
ครับ ครับ
อันนี้หมอก็บอกว่ามันไม่หมดเชื้อคุณป้าไปฉายแสง เดือนครึ่ง กลับมาบ้านเนี่ย เขาก็หมอก็บอกไม่แน่ใจนะคุณป้าว่ามันจะหายหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจอย่างนั้น แล้วทีนี้ก็ไม่แน่ใจโอ้โหทำไงว่าลูกก็หายาโอ้โหกินไป3 เดือน พอหมด3 เดือนแล้วมันเริ่มจี๊ดแล้วมันแทงไปทั่วตัวเลย เราก็เอ๊ะมันยังไงเนี่ยกินยานี่เราไม่อยู่เนี่ย กินไป3 อย่างนะ ไม่รู้เรื่องเลย ก็มากินไอ้นี้เนี่ยอยู่หยุดหมดทุกอย่างเลยเนี่ย มันสบายใจดี <laughs> เพราะงั้น ก็ลองดูก็กินไปได้3 วัน3 วันแต่มันจี๊ดไปทั่วตัวหมด มันแทงเหมือนกัดหนองอะวิ่งแล่นไปทั่วหมดเราก็คิดว่ามันจะผุดขึ้นมาอีก มันก็สงสัยถ้าไม่กินก็สงสัยจะผุด อันนี้ก็พอกินเข้าไปมันก็ เบาได้3 วันเบาจี๊ดเลยพอ7 วันจี๊ดที่วิ่งนั้นหายไป ทีนี้ก็ แล้วก็กินต่อไปเรื่อยๆพอได้7 วันไม่มีแล้ว ไม่จี๊ดเลยหายไปเลยหมด หยุดจี๊ดไปแล้ว อันนี้ก็ กินมาเรื่อยๆเรื่อยๆปวดขาปวดหัวเข่า แล้วก็เป็นไอ้นิ้วหงิกอ่ะ พอทำงานจับกำอะไรนะมันจะหงิกติดเลยแล้วก็จับมือเหยียดเอากันเนี่ย แล้วก็เวียนหัวบ้านหมุนเลย พอกินไอ้นี่ไป ได้สักเดือนหนึ่งก็หายหมดเลย ขาปวดเข่าก็หาย แล้วก็ เป็นไอ้ ที่ว่าเวียนหัวอะไรเนาะหายไปหมดเลยแล้วก็ใจมันโล่งสบายใจแบบมันเหมือนกว้างอะแต่ก่อนมันหนีบมันใจคอไม่ดีหงุดหงิดตลอด เดี๋ยวเนี้ยมันสบายใจแบบโล่งไปหมดเลย แล้วนี่ก็ พอกินไปหมอก็ไปตรวจ พอได้2 เดือนไปตรวจหมอบอก คุณป้าคอยยังชั่วดีแล้วขึ้นนะเนาะแต่ก็ยังไม่สนิทแผลยังหายไม่ดีแล้วอยู่มาได้3 เดือน ก็ไปตรวจอีกไปตรวจบอกคุณป้าสบายใจได้เนาะไม่อยากมาหาหมอเพราะไปผิดนัด ก็คือไปวันอาทิตย์ที่หลัง หมอบอกสบายใจดีเนาะหายแล้วไม่อยากมาเลยว่างั้นบอกเอา เขาก็เอาสไลด์ดูแบบแผลในท้องอ่ะที่เขาผ่าตัดอ่ะมันแห้งหายไปหมดแล้วบอกสบายใจแล้วเนาะป้าเนาะอีก4 เดือนเจอกัน บอกหายไปหมดแล้วแห้งหายแบบเข่าอะไรต่ออะไรปวดนั่นน่ะหายหมดเลย เนี่ยสบายใจดีมากเลยเนี่ยก็พอหายแล้วก็ไปแนะนำให้เขากินไปหลายคนละ10 กว่าคนแล้วนะ เขาก็กินต่อบอกเขาไปนะ ค่ะ
พาทองขวัญค่ะ ค่ะ เป็นมะเร็งลำไส้ค่ะ ก็ มาหาหมอก็ผ่าตัดเลยผ่าตัดยกลำไส้อยู่โรงพยาบาล7 วัน ก็ไข้ทั้ง7 วันเลย ทีนี้มันเป็นเยอะแล้วอะค่ะมันไปที่รังไข่มดลูก พอตอนหลังก็หมอให้ไปพักอีกเดือนนึงให้มาผ่าใหญ่ ก็มากินในนี่แหละค่ะอาหารเสริมเนี่ยค่ะ กินได้เดือนนึงก็มาผ่าใหญ่ก็ไม่ไข้เลยสักวันหนึ่ง แล้วก็ กลับไปบ้านไปพัก15 วันมาให้ยาก็ให้ไม่ได้ ค่าของเลือดมันลดมาก ก็กินอีกเดือนหนึ่ง มากวดทุกอาทิตย์เลย4 ครั้งต่อให้ยาได้ค่ะตอนนี้ให้3 ครั้งแหละ ค่ะแต่ว่ายุบไปหน่อยเดียว
แต่ตอนนี้ก็ยังอ่อนเพลียอยู่
ก็แข็งแรงผ่าตัดเดือนเดียวก็ทำงานแล้วค่ะ
อ๋อตอนนี้ทำงานแล้ว
ค่ะ ค่ะทำงานแล้ว
นะฮะ ครับ
ก็ขี่มอไซค์ไปทำงานได้
โอ้ยอดเยี่ยมมาก ครับ
ค่ะ
แล้วตอนนี้นี่หลังจากผ่าตัดแล้วตอน คุณภาพชีวิตเป็นยังไง
ก็ดีขึ้นนะคะก็อยู่บ้านเป็นหัวหน้าครอบครัวลูก2 คน
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ ต้องให้อีก2 ครั้งค่ะค่ะ แต่ว่ายกลำไส้ถ่ายข้างนอกอยู่เนี่ย จ้ะค่ะหมอบอกว่าหายเมื่อไหร่แล้วหมอจะกวดเอาเข้าได้หรือเปล่าไม่รู้เพราะตัดลำไส้เยอะ มันเป็นปีแล้วค่ะโรงพยาบาลใกล้บ้านเขาบอกว่าเป็นริดสีดวง
อืม
ก็ไม่กล้าเล่าให้ใครฟังเลย เพราะอายเขาที่เป็นโรคอย่างนี้
ครับจริงๆไม่น่าจะอาย
ค่ะ
มันเป็นเรื่อง
ก็รักษายาพระมั่งหมอบ้านมั่ง ก็ไม่ดีขึ้น
ครับ
ค่ะ ก็คิดว่าเป็นปีอะค่ะ
ครับ
พอมาก็มันกระจายหมดแล้ว
ครับ
ค่ะ
โอเคนะครับก็ นี่แต่ว่ากำลังใจยังดีมากเลยนี่ใช่ไหม
ก็ดีคิดว่าอะไรจะเกิดก็เกิดก็ไม่ได้กลัวตาย
สำคัญอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
นะแต่ว่ากำลังใจดีเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเชิญต่อครับท่านต่อไปครับ
ค่ะ
จรูนทูปบูชาค่ะ เป็นมะเร็งเต้านม พบเมื่อ ปลายเดือนเมษาของ51ค่ะ แล้วก็หมอก็สั่งตัด ประมาณเดือนปลายเดือนพฤษภา พอผ่าตัดเสร็จก็สั่งให้คีโม พอให้คีโมจบก็ ให้ไปฉายแสงแต่ในระหว่างยังไม่ได้ไปฉายแสงไปเจอ ไวรัสบีที่ตับอีกค่ะ ก็นอนโรงพยาบาลประมาณเดือนหนึ่ง พอออกจากโรงพยาบาลก็ไปฉายแสง จบก็กลับมาอยู่บ้านประมาณ เดือนกันยาของ52ก็มีพี่เขาไปแนะนำว่า ไปเจออาหารเสริมจรูนกินเถอะแต่เขาแนะนำให้กินตอนแรกเขาไปหนูก็ไม่เชื่อใจเขาไปถึง3 ครั้ง ไปถึง3 ครั้งหนูก็ครั้งแรกไม่ตัดสินใจนอนฟังเขาเฉยเขาพูดยังไงก็ฟังเขาเฉยพอครั้งที่2ก็ยังไม่ฟังไม่สนใจพอครั้งที่3เดือนกันยา ตัดสินใจกิน พอกินเข้าไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง เดินออกจากบ้านมีคนทักว่าอ้าวพี่จรูนไปทำอะไรมาทำไมหน้าตาดีขึ้นแล้วดูกำลังวังชาดีสดใสเยอะเลยก็ดีใจตอนนี้อัดเลย3ก่อนนอน3เช้า3แล้วก็ อย่างน้ำอีก วันละขวด ก็ เขาก็ทักว่าดีขึ้นเยอะตอนนี้พอกินไปได้2 เดือนหมอนัดตรวจเอ็กซเรย์กับตรวจเลือด ใจสั่นนั่งใจสั่นเลยพอตรวจแล้วไปเอ็กซเรย์แล้วกลัวหมอจะบอกว่าเป็นอะไร พอเข้ามาพบหมอหมอบอกว่าดีมากผลเลือดก็ดีมากแล้วหนูก็ถามว่าเอ็กซเรย์แล้วคะดีมากทุกอย่างเลยก็ ใจดีมากระทั่งทุกวันแล้ว ก็กินมาต่อได้7 เดือน8 เดือนแล้วค่ะ
แล้วตอนนี้ลดขนาดลงยังคะ
2ค่ะ
เหลือสอง
ค่ะก่อนนอน2เช้า2น้ำอย่างน้ำเป็นบางวัน <laughs> ถ้าดูทำเพียๆถึงจะ แต่ขวดหนึ่งก็วันเดียวเลย
ก็อยากจะบอกว่า ก็ยินดีนะครับดีใจที่เรามีส่วนช่วยทำให้ดีตรงนั้นแต่อยากจะบอกว่า อย่าไปประหยัดแคปซูลนะครับแล้วก็พยายามอย่างยิ่งให้วันละ6 เม็ด
ค่ะ
นะครับวันละ6 เม็ดแล้วก็น้ำครึ่งขวดขวดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเชิญต่อนะครับ
ชื่อมาริสาลุนวอนนะคะ มาจากชลบุรีค่ะ คือเป็นมะเร็งในมดลูกอะค่ะ ผ่าตัดมาแล้ว10 ปี ก็คือหลังจากที่ผ่าตัดนะคะ ก็คือเราต้องรักษาตลอดนะคะ ไปหาหมอ จาก3 อาทิตย์เป็น3 เดือน6 เดือน แล้วเป็นปีรักษาอย่างนี้มาประมาณ6 ปีค่ะ6 ปีจนกระทั่ง